ขบวนรถไฟเก่าค่อยๆเคลื่อนย้ายเข้าไปที่สถานีรถไฟเซิ่งซิง แม้ฝนตกหนักแต่ผู้คลั่งไคล้รถไฟพากันกางร่มมาถ่ายรูป การลากซากขบวนรถไฟขึ้นเขาบนทางชันในภาวะฝนตก หัวจักรต้องใช้กำลังมาก ขบวนรถลื่นถอยหลังหลายครั้ง บางช่วงต้องโรยทราย เพิ่มความฝืดที่ล้อ ใช้เวลา สาม ชั่วโมง จึงลากจากสถานีซันอี้มาถึงเซิ่งซิง ตำบลซันอี้แถลงว่าได้ทุ่มงบประมาณนับล้านเหรียญไต้หวัน ซื้อซากรถไฟสามขบวน จากการรถไฟไต้หวัน หลินเยี่ยนฟู่ ผู้อำนวยการสำนักท่องเที่ยวเหมียวลี่บอกว่า ขบวนรถไฟเก่าจะทำให้จุดท่องเที่ยวมีความน่าสนใจเพิ่มคุณค่าการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม
过去的复兴号一起活用到的这些车厢，那当然也能够帮呃整个旧山线的这个观光产业跟文化产业
เมื่อตกแต่งรถไฟทั้งสามขบวนเสร็จแล้ว
带来很大的价。
จะเคลื่อนย้ายขบวนหนึ่งไปที่สะพานหักหลงเถิง ในอนาคตจะเปิดให้ประชาชนขึ้นชม บางส่วนจะดัดแปลงเป็นร้านอาหาร เป็นการเพิ่มสีสันและความน่าสนใจ ดึงดูดนักท่องเที่ยว